อยู่ที่ ฝั่งริมแม่น้ำมูลครับทุกคนครับ ช่วงจังหวัดอุบล ไหลยาวลง แม่น้ำโขงออกทะเล ฝั่งทางนู้นเป็นอำเภอวารินชำราบ ฝั่งทางนี้คืออุบล เทศบาลอุบล ผมจะมาเดินถนนคนเดิน พอดีมาผิดวัน เขามีศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้วันพุธ ผมมาแห้ว ก็เลยถือโอกาสมา เดินเล่นริมมูลก็เลย เพราะว่าไม่ได้เจอแม่น้ำนานแล้ว ผมเคยว่ายข้าม เกือบตาย <laughs> มองไปมันใกล้ๆไงมันเหมือนกับไม่ไกลแต่พอว่ายไปได้สัก ครึ่งทางกลับก็กลับไม่ได้ <laughs> มองไป หาฝั่งไม่เจอ มันหมดแรงอ่ะไกลมาก แต่คราวนั้นรอดตายมาได้เพราะว่าใช้ท่า เขาเรียกอะไรหงายท้องแล้วก็ตีขาไปเรื่อยๆ มันใช้แรงน้อยพยุงตัวให้อยู่ แล้วก็ ขึ้นฝั่งได้ ไม่งั้นก็คงจมน้ำตาย นี่ช่วงนี้รู้สึกว่า น้ำใส แต่มองมันก็ยังเป็นขุ่นสีปูนอยู่ ผมจะมาอยู่อุบลก็เลยต้องสำรวจพื้นที่หน่อย สวยงามมากฮะฝั่งทางนู้นน่าจะเป็นวัดมีบ้านคนอยู่ข้างๆ ใครมีบ้านอยู่แถวนี้สวรรค์เลย มีร้านอาหารมีอะไรอยู่ริมเนี่ย น่าจะ ถือว่าเป็น ภูมิประเทศที่ได้เปรียบมากผมชอบแบบนี้ บรรยากาศ นี่ครับรถวิ่งมาจาก วารินชำราบเข้าอุบล ส่วนผมก็ลงมา เนี่ยข้างล่างเขามี เอาหินมากองไว้เผื่อ กันน้ำซัด เมื่อก่อนน้ำมันท่วมสูงมากนะถ้ามาแรงๆเอาไม่อยู่ เขาเลยต้องยกสูงขึ้นหน่อย สูงมาก ถ้าท่วมมาถึงนี่ก็น่าจะท่วมหมด ดูข้างล่าง เนี่ยครับ ขึ้นมาข้างบนตอนเขาศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมีถนนคนเดิน ตั้งแต่สะพานตีนสะพานมา ยาวเหยียดไปถึงนู่น เป็นกิโล ของซื้อของขายเยอะแยะ สวัสดีเทศบาลอุบลราชธานีครับ บรรยากาศริมมูลวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ